ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วอะครับ ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตเป็นวันๆหรอกถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าเราจะพาตัวเองออกจาก survival mode ไปสู่โหมดที่เราเริ่มออกแบบชีวิตของเรากันได้ยังไงบ้าง สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ และนี่คือ Meplus พื้นที่ที่จะเติมแรงใจให้คุณได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริงๆครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันไปเรื่องของสาเหตุของการเบื่อชีวิตใช่ไหมครับ ที่เราบอกว่าเราอาจจะขาด purpose progress แล้วก็ pattern ที่ดี วันนี้เราจะเอา สาม เรื่องที่เราคุยกันคราวที่แล้วเนี่ยมาค่อยๆ คืนความหมายให้กับชีวิตของเรากันอ่ะแต่อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราวอร์มอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดไปทำเวิร์กช็อปกันจริงๆจังๆเนี่ยผมมีคำถามอุ่นเครื่องให้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังคำถามแล้วไม่ต้องใช้ logic ไม่ต้องคิดมากในการตอบเลยนะ เอาที่เมื่อคุณฟังคำถามแล้วคุณรู้สึกว่ามันมันมีคำตอบออกมาจากใจเลยอะเอาแบบเอาแบบ real ๆเลยนะครับคำถามข้อแรกครับ ถ้าวันนี้ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากคุณเลย คุณยังอยากทำสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้อยู่ไหม ถ้าไม่มีความคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้อง ญาติ เจ้านาย ลูกน้อง เพื่อน แฟน ไม่มีความคาดหวังจากใครเลย ว่าคุณควรเป็นคนยังไง หาเงินได้เท่าไหร่ หน้าตาเป็นยังไง ไม่มีความคาดหวังจากใครเลย คุณยังจะอยากทำอย่างที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ไหมครับ โอเคนะ นี่อุ่นเครื่องนะเนี่ย <laughs> โอเค คำถามข้อที่สองนะครับ มีอะไรในชีวิตคุณบ้างที่แม้กระทั่งคุณทำแค่นิดเดียวอะแค่ได้ทำแป๊บเดียวเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็เติมพลังชีวิตให้คุณได้ คุณมีชีวิตชีวากลับมามีความสุขอีกครั้งได้ และคำถามอุ่นเครื่องสุดท้ายนะครับ ข้อที่สามก็คือ ถ้าวันนี้เราจะเริ่มออกแบบชีวิตของเราใหม่ได้เนี่ย คุณอยากจะเปลี่ยนอะไรเป็นอย่างแรกครับ คุณไม่ต้อง worry นะครับว่าคำตอบของคุณมันจะถูกหรือผิดจะสมบูรณ์หรือไม่จะชัดเจนขนาดไหน เพราะผมว่าการเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย คุณยังไม่ต้องเห็นความชัดเจนมากก็ได้ เพียงแต่อยากให้คำตอบเนี่ยมันเป็นคำตอบที่มาจากใจคุณจริงๆ อยากให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆ เพียงแค่นี้คุณก็เริ่มต้นที่จะก้าวก้าวแรกออกมาจาก survival mode ได้แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นพอเราเริ่มอุ่นเครื่องกันแล้วนะ อย่างที่บอกก็คือวันนี้นะครับผมมีแบบฝึกหัดเราจะมาทำเวิร์กช็อปกันนะ ผมมี Worksheet นะครับที่เรียกว่า survival to design map เป็นแผนที่ที่เราจะนำตัวเองออกจาก survival mode ไปสู่ designing mode ก็คือจากโหมดอยู่รอดไปถึงจุดที่เราสามารถเริ่มออกแบบชีวิตตัวเองได้นะครับ ถ้าใครอยากทำแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สามารถเข้าไปโหลด Worksheet มาก่อนได้เลย กด pause วิดีโอแล้วก็ไปโหลดได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับที่ at sign pluem นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเบื่อจัง เดี๋ยวผมจะส่ง Worksheet ให้เลยนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะฟังก่อนหนึ่งรอบเพื่อให้เข้าใจก่อนไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้เพราะว่าเรามาดูย้อนได้อยู่แล้วเนาะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนี่ Worksheet หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีทั้งเป็นเวอร์ชัน พี ดี เอฟ ที่คุณปริ้นออกมาก็ได้หรือคุณจะไปเขียนในแท็บเล็ตก็ได้นะแล้วก็มีทั้งเป็นที่เป็นเวอร์ชันที่คุณจะพิมพ์ใน Notion หรือใน Google Docs ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ส่วนแรกเลยนะครับ section หนึ่ง เรามาเช็คอินกันก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนใน Worksheet เนี่ยจะมี สาม จุดใหญ่ๆนะครับก็คือจาก survival mode ก็คือโหมดที่เราใช้ชีวิตไปวันๆนะครับมาถึงจุดที่เป็น revival mode ก็คือโหมดที่เราเริ่ม เขาเรียกชุบชีวิตเริ่มฟื้นพลังใจขึ้นมาแล้วแล้วก็ไปถึงโหมดสุดท้ายที่เรียกว่า designing mode นะครับก็คือโหมดที่เราเริ่มที่จะมีเป้าหมายแล้วก็ออกแบบชีวิตได้ รายละเอียดของแต่ละอันนะครับผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะนะครับสัญญาณว่าคุณอยู่ใน survival mode นะครับก็คือ คุณรู้สึกเบื่อชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มีทิศทางทำสิ่งที่ต้องทำมากกว่าอยากทำแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆวันเหมือนเดิมตื่นมา เจอเรื่องเดิมๆทุกวันนะครับอันนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้บ่อยๆนี่คือ survival mode สัญญาณว่าคุณอยู่ใน revival mode คืออะไรนะครับก็คือมันมีบางสิ่งที่คุณยังรู้สึกว่าคุณในชีวิตนี้มันยังมีความหมายอยู่บ้างคุณยังรู้สึกถึงแบบประกายไฟอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะยังพัฒนาตัวเองต่ออยากจะเติบโตกว่านี้อยากจะเก่งกว่านี้อยากจะเอ่อเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือคุณอยากจะเริ่มดูแลตัวเองเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงในบางแง่มุมของชีวิตนะครับอันนี้ก็คืออยู่ใน revival mode โหมดชุบชีวิตนะครับ โหมดสุดท้ายคือโหมดดีไซน์นะครับก็เริ่มมีเป้าหมายระยะสั้นถึงระยะยาวที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ สร้าง pattern ที่ดีต่อชีวิตซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันว่า pattern ที่ดีต่อชีวิตคืออะไรนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าทุกวันมีคุณค่า อ่ะโอเคนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเออพี่คะ <laughs> หนูรู้สึกว่าบางวันหนูก็รู้สึกว่ามีความหมายในชีวิตบางวันหนูก็รู้สึกว่าไม่มีความหมายในชีวิตอย่างนี้หนูอยู่ survival หรืออยู่ revival คะ เออเป็นไปได้ว่า <laughs> แต่ละวันเราอาจจะอยู่คนละโหมดกันนะครับแต่ว่าถ้าเรากลับไปกลับมาระหว่าง survival กับ revival เนี่ยให้ให้เราคิดอย่างนี้แล้วกันมันเหมือนเราพยายามจะชุบชีวิตตัวเองแต่ชุบไม่ขึ้น <laughs> ก็คือเหมือนกับจะฟื้นแล้วแล้วก็กลับไปตายใหม่ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หวังว่าเราผ่าน worksheet อันนี้แล้วเนี่ยเราจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วพอเรา revive รอบนี้เนี่ยเราจะ ค่อยๆขยับไปทางดีไซน์เนาะไม่กลับมาเป็น survival อีกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร no pressure ไม่ต้องกังวลนะครับมันกลับไปกลับมาได้ผมแค่อยากให้เรารู้ตัวเองก่อนในขั้นแรก ถ้าคุณอยู่ตรงไหนของแผนที่นะครับผมให้เป็นสเกลหนึ่งถึงสิบคุณก็เขียนเลยว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ที่ระยะที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เขียนบันทึกสั้นๆว่า อะไรทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในโหมดนี้ อ่ะอันนั้นคือ section ที่หนึ่ง section ที่สองนะครับก็คือ section ที่เรียกว่า recognize หรือว่าการที่เราเริ่มตระหนักรู้ว่าความจริงของเราสิ่งที่เราอยากเป็นและไม่อยากเป็นคืออะไรนะครับใน section นี้ผมจะมีให้สองคอลัมน์นะครับคอลัมน์ทางซ้ายเนี่ยผมอยากให้เราเขียนสิ่งที่เราไม่อยากเป็นในปัจจุบัน และก็อยากให้คุณเขียนสิ่งที่คุณอยากเป็นไว้ในคอลัมน์ทางขวา เขียนแบบเทใจออกมาเลยนะไม่ต้องผ่านสมองเยอะเขียนแบบอยากให้ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆยิ่งคุณ จริงกับตัวเองได้มากเท่าไหร่แบบฝึกหัดเหล่านี้จะช่วยคุณได้มากเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่คุณไม่อยากเป็นอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นตื่นมาแล้วไม่รู้สึกว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรที่มันมีคุณค่ามากขึ้นในชีวิตนะครับไม่รู้ว่าตื่นมาทำไมอ่ะนะครับอันนี้คือสมมติว่าไม่อยากเป็นอันนี้ก็เขียนไปในคอลัมน์ซ้าย นะครับหรือว่าทำงานทุกวันแต่ไม่รู้ว่างานนี้มันทำไปทำไมมันก้าวหน้าหรือเปล่านะครับ หรือว่า ใช้เวลาทั้งวันไปกับเรื่องเดิมๆที่มันไม่ท้าทายคือรู้ว่าต้องทำอะไรแหละแต่มันเป็นรูทีนเหลือเกินนะครับหรือว่าวันๆเนี่ยวุ่นวายอยู่กับของที่คนอื่นเรียกร้องให้ทำวุ่นวายกับเรื่องกระจุกกระจิกจิปาถะนะครับจนรู้สึกว่าพอหมดวันแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะถ้าเราไม่ชอบความรู้สึกแบบเนี้ยก็เขียนลงไปในคอลัมน์ฝั่งซ้ายนะครับ คอลัมน์ฝั่งขวาเนี่ยสมมติว่าคุณเขียนฝั่งซ้ายว่าตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมเราอาจจะเขียนฝั่งขวาว่าโอเคแล้วคุณอยากได้อะไร คุณอยากที่จะตื่นขึ้นมาแบบ purposeful คือตื่นขึ้นมาแล้วรู้ตั้งแต่ลืมตาเลยว่า เราแบบโหวันนี้ภารกิจเรายิ่งใหญ่เรามีสิ่งที่เราอยากทำนะครับมีแรงใจที่จะลุกขึ้นมาแบบลืมตาแล้วไม่มีการนอนกลิ้งเกลือกต่อคืออยากจะลุกขึ้นมาเพื่อทำภารกิจของชีวิต อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากมีสมมตินะคุณก็เขียนไปฝั่งขวานะครับคุณอาจจะบอกว่า สมมุติว่าคุณบอกว่าฝั่งซ้ายคือ ไม่อยากวุ่นกับเรื่องจิปาถะจนหมดวันโดยไม่รู้สึกถึงความก้าวหน้าเนี่ยคุณอาจจะเขียนฝั่งฝั่งขวาว่า ทำทุกวันให้เป็นผลงานชิ้นเอกรู้ว่าวันนี้เราต้องการทำอะไรให้ประสบความสำเร็จหนึ่งอย่างถึงสามอย่างอันนี้ลองเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้คุณอาจจะเริ่มจากภาพอนาคตเล็กๆใกล้ๆแบบนี้ก่อนก็ได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไปสืบเสาะหา purpose ของชีวิตคุณมาแล้วคุณเห็นคำตอบที่มันยาวขึ้นไกลขึ้นเนี่ยฝั่งขวาของคุณคุณอาจจะเขียนสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นลงไปก็ได้เช่น สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณไม่อยากตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีความหมายคุณอาจจะเขียนฝั่งขวาว่า ฉันอยากที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำภารกิจของชีวิตของฉันที่จะช่วยเหลือให้ผู้คนตระหนักรู้ถึงความสามารถของตัวเองและพัฒนาศักยภาพของพวกเขานึกออกไหมบลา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  และฉันรู้ว่าฉันต้องมีคนให้ช่วยเหลืออีกเยอะมีคนต้องการความช่วยเหลือของฉันอีกเยอะอันนี้คือภาพในอนาคตที่เรารู้สึกว่าเรามองเห็นเป็นวิชั่นของชีวิตเราสามารถเขียนให้ละเอียดลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ได้มากเท่าที่คุณต้องการโอเคนะครับ อ่ะ เนาะทีนี้ไปถึง section ที่สามนะครับก็คือส่วนที่เรียกว่า revive อ่าอันนี้แหละคือชุบชีวิตแล้วนะครับเติมไฟให้กับสมองให้กับหัวใจของเรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค จากตารางใน part ที่แล้วเนี่ยที่เราบอกว่าเรามีสิ่งที่เราไม่อยากเป็นอีกต่อไปแล้วก็มีสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าคอลัมน์ทางซ้ายทางขวาเนี่ยมันมีช่องว่างตรงกลางอยู่ผมตั้งใจออกแบบมาอย่างนั้นเพื่อให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือ ช่องว่างตรงกลางนี่แหละบางทีเราไปโฟกัสเป้าหมายมากใช่ไหมเราไม่เห็นกระบวนการตรงกลางผมอยากให้เรารู้ว่า จากสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นเนี่ยมันมี gap เสมอ และการชุบชีวิตหรือการทำ pattern ใหม่ๆในชีวิตเนี่ยมันเพื่อทำให้ gap ตรงนั้นเนี่ยมันค่อยๆแคบลงมาเพื่อให้ชีวิตที่คุณอยากได้กับชีวิตในปัจจุบันมันใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Revive เนี่ยผมอยากให้เราลองเลือก pattern ที่ดีต่อชีวิตเราคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการมี pattern เนาะ pattern มันมีบางอย่างที่ทำให้เราเบื่อก็มี หรือ pattern ที่ทำให้เรามีชีวิตชีวาก็มีวันนี้ผมอยากให้คุณลองเลือก pattern นะครับโดยที่ใน Worksheet เนี่ยนะครับจะมี pattern ให้คุณเลือกประมาณกี่อันเนี่ยแปดอันนะครับ เช่นตื่นก่อนเวลาสิบห้านาที เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับใจ นำวันนั้นได้นะครับมีสติตั้งสติก่อนแทนที่จะปล่อยให้โลกนำเราเราปล่อยให้ใจเรานำเรามีเวลาสิบห้านาทีที่จะตื่นมามีสติก่อนอ่ะอันนี้ยกตัวอย่าง pattern ที่หนึ่งหรือคุณจะตื่นขึ้นมาแล้วเขียนสามสิ่งที่รู้สึกขอบคุณในแต่ละวันนะครับเพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มีคุณค่าและมีกำลังใจมากขึ้นอ่ะแบบนี้ก็ได้ใน Worksheet เนี่ยที่บอกนะครับจะมี pattern ประมาณแปดอันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี pattern อีกเยอะที่คุณสามารถเอาไปลองปรับใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีลิงก์ให้ด้วยเพื่อให้คุณเข้าไปอ่านได้เพิ่มเติมว่าคุณอยากจะเอา pattern แบบไหน สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือคุณอ่านแต่ละบรรทัดให้ชัดเจนค่อยๆอ่าน แล้วคุณลองจับความรู้สึกของคุณซิว่าคุณอ่านอันไหนแล้วคุณรู้สึกว่า เอออันเนี้ย อันเนี้ยเรารู้สึกใช่เราอยากทำอันนี้เราคิดถึงสิ่งนี้เราใจเบาขึ้นเรารู้สึกสบายขึ้น ทำอันนั้นก่อนนะครับลองทำหนึ่งอย่างก่อน เลือกมาหนึ่งสิ่งแล้วก็ลองทำสิ่งนี้สักสัปดาห์หนึ่งแล้วลองมาเขียนดูว่าเมื่อทำแล้วอ่ะคุณเปลี่ยนความรู้สึกของคุณอ่ะมันเปลี่ยนไปไหมในหนึ่งสัปดาห์เอาละครับต่อมาก็คือ section ที่สี่นะครับหรือว่า section ที่เราจะเริ่มดีไซน์ผมอยากให้เราตอบคำถามสามข้อที่สำคัญ คำถามแรกครับอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้แม้จะไม่อยากทำก็ตาม อ่าอันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีเยอะใช่ไหมครับฉันต้องหาเงินฉันต้องเลี้ยงลูกฉันต้องทำงานบ้านฉันต้องบลาบลาบลานะครับ ก็เขียนคำตอบได้หลายมากกว่าหนึ่งคำตอบนะเขียนไปหลายๆคำตอบเลยนะครับ คำถามที่สองก็คืออะไรคือสิ่งที่ฉันอยากทำเพราะมันทำให้ฉันมีชีวิตชีวาอ่ะอันแรกคือต้องทำอันที่สองคืออะไรคือสิ่งที่อยากทำ เขียนหลายๆอันก็ได้ อยากไปเดินสวนสาธารณะ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ อยากใช้ชีวิตสงบเงียบๆอยู่บ้านบ้าง อยากอะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้น สิ่งที่คุณอยากทำเนี่ย มันมีอะไรที่มันสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้ด้วยไหม ถ้าคุณคิดเผื่อไปเลยตอนนี้ ข้อต่อไปมันจะง่ายขึ้นนะครับ เช่น อย่างผม ผมอยากมี conversation ที่มัน deep deep กับคนที่คิดเยอะกับชีวิต เพื่อให้เขาเนี่ย เพื่อให้เราทั้งคู่ได้ ได้แบบเหมือนกับยกระดับปัญญาของเราทั้งคู่มากขึ้น อันนั้นก็สิ่งที่ผมอยากทำอ่ะแบบนี้เป็นต้นนะครับ สามารถเขียนได้หลายๆข้อนะ คำถามข้อที่สามครับ คืออะไรคือสิ่งที่ ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายจริงๆ เช่น การได้ช่วยเหลือผู้อื่น การได้ ถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้มาให้กับคนอื่น การได้แบ่งปัน การได้ แม้กระทั่งถ้าคุณรักอาชีพที่คุณทำนะ เช่นคุณอาจจะเป็นครู คุณอาจจะได้แบบการที่ได้สอนนักเรียน การที่ได้ ถ้าคุณเป็น ถ้าคุณเป็นที่ปรึกษา คุณอาจจะการได้ช่วยเหลือบริษัท บลาบลาบลา สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความหมายคืออะไรนะครับ ก็เขียนคำตอบลงไป ทีนี้พอคุณได้สามคำตอบนี้แล้วเนี่ย ผมอยากให้คุณลองเชื่อมโยงจุดที่มัน intersect กันนะที่มันทับกันอยู่ตรงกลาง อะไรนะ คือสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ แล้วก็อยากทำด้วย แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามีความหมายด้วย ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเนี้ยผมต้องสอนให้น้องๆในทีมเนี่ยทำงานเก่งขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจตัวเอง แล้วก็จัดการตัวเองได้ดีขึ้น อันนี้คือต้องสอน จะอยากสอนหรือไม่เนี่ยก็ต้องสอน ต้องเทรน โอเคไหมครับ อันที่อยากทำก็คือ ผมอยาก ทำระบบให้ผมไม่ต้องมานั่งสอนเอง <laughs> ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น ผมทำวิดีโอแบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็ผมอยากมีเวลาที่ผมจะมาโฟกัสเรื่องตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น ผมอยากมีเวลาให้เราได้ใช้เวลาพูดคุยกับผู้คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเรา connect กันอะความคิดเราคล้ายๆกัน เราอยากเติบโตไปทางเดียวกันนะครับ ผมอยากสร้าง community ของคนที่อยากเติบโตไปในทางเดียวกันเนาะ แล้วก็อะไรที่คิดว่าชีวิตมีความหมายจริงๆ ก็เท่าที่พูดมาก็ดูมีความหมายเนาะ ผมก็อยาก <laughs> ผมก็อยากให้ชีวิตผมเนี่ยมันช่วยให้คนอื่นได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้โลกรอบๆตัวผมเนี่ย มันดีขึ้นไม่มากก็น้อยเพราะมีผมอะ อ่ะ อันนี้คือสามอย่าง เห็นไหมว่ามันอยู่ในวงเดียวกันแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำอยู่มันก็คือตอบข้อนี้อยู่แล้ว ทีนี้ ถ้าเราฟังแบบนี้แล้วโหมัน มันจะมันจะหาได้ไหมนะสำหรับของตัวเองเนี่ย อย่างที่บอกครับไม่ต้อง worry วันนี้คุณไม่ต้องหาอะไรที่มันโหได้แบบ โป๊ะเชะแบบว่าได้อยู่ตรงกลางพอดี แต่ผมอยากให้เราเนี่ยใช้ pattern ที่เราเลือกไปในข้อที่แล้วเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น แล้วเราค่อยๆขยับ ขยับไอ้สามวงเนี้ยให้มันมีส่วนที่มัน intersect ให้มันมีส่วนที่ทับซ้อนกันมากและมากขึ้นเรื่อยๆ โซนที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยคือโซนที่ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นได้มากเท่าไหร่เนี่ยคุณจะยิ่งมีพลังงานชีวิต คุณจะมีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกอย่างที่ทำวันนี้ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องดี ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องชัดเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ ขอแค่คุณได้เริ่มต้น และสำคัญที่สุดคือจริงใจกับตัวเอง แล้วเชื่อว่ามันคือ process มันจะต้องค่อยๆ ถูกขยับให้ดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น โอเคนะนะครับอ่ะ section สุดท้ายครับก็คือ commitment หรือว่าสัญญาเล็กๆ กับตัวเองนะครับ อยากให้คุณเนี่ยเขียนสิ่งที่ทำใน เจ็ด วันต่อจากนี้ว่าคุณจะทำอะไรบ้างนะครับ คุณอาจจะเอาสิ่งที่คุณเลือกใน pattern นะครับใน section ที่สามเนี่ยมาเขียนว่าคุณจะ take action ยังไง อาจจะลงรายละเอียดหน่อยเพื่อให้คุณเนี่ยได้ลงมือทำได้จริง ๆ ไม่ต้องทำหลายอย่าง ผมขอแค่หนึ่ง pattern ที่คุณจะเพิ่มในสัปดาห์นี้ก็พอนะครับ แล้วก็เขียนวันที่เริ่มไว้ด้วย แล้วก็วันที่จะสะท้อนผลจะมา reflect อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วหลังจากครบ เจ็ด วันเนี่ยคุณก็มาเขียนว่ามันเปลี่ยนความรู้สึกในแต่ละวันของฉันเป็นยังไงบ้างนะครับ แค่นี้หมดแล้วห้า section ใน Survival to Design Map จะสังเกตว่าในตอนนี้ผมจะไม่ได้พูดเรื่องการดีไซน์เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก วันนี้ที่ผมอยากเอา worksheet นี้มาให้ทำก่อนนะเพื่อให้เราอะพอจะเห็นภาพว่าเส้นทางการเดินทางมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครรู้สึกว่าเขียน commitment กับตัวเองแล้วอาจจะไม่รักษา commitment ถ้าอยากจะมีเพื่อนร่วมทางนะครับ อยากจะมีคนที่มาร่วม commit ด้วยกันเนี่ย ก็สามารถมา join Community ของ Meplus ได้ใน Discord นะครับ ลิงก์สำหรับเข้า Discord เนี่ยจะอยู่กับ Worksheet อยู่แล้ว ถ้าคุณโหลด Worksheet เนี่ยคุณจะได้ลิงก์เข้า Discord อยู่แล้วนะครับ ก็ไป join Community กันได้เผื่อไปพูดคุยกันเผื่อไปชวนกันทำ pattern ใหม่ๆ เอาละสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ Worksheet และยังไม่ได้ไปโหลดนะ อย่าลืมนะครับ add ไลน์มานะครับที่ at sign p l u e m นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเบื่อจังส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง Worksheet ให้คุณทันที เอาล่ะ สุดท้ายนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าผมรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ เรากำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเราใช่ไหมเป็นจุดถึงแม้มันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น มันก็ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณอุ่นใจนะ ว่าคุณไม่ต้องทำให้มันเนียบให้มันดีที่สุดตอนนี้ เราแค่เริ่มก้าวก้าวแรกให้ได้ก่อน คุณจะเดินทางไปเชียงใหม่ คุณไม่ได้เห็นภาพเชียงใหม่ตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มเดินทางใช่ไหมครับ คุณเพียงแค่ต้องรู้ว่าคุณอยากจะออกจากกรุงเทพอ่ะ คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณอยากจะออกจากจุดที่คุณอยู่ แค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นได้แล้ว เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ worksheet แล้วก็ค้นพบสิ่งที่อยู่ในตัวเองมากขึ้นนะ ในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของทักษะใหม่ๆนะครับ ทักษะที่ผมจะพูดสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นทักษะที่เราใช้จัดการกับเสียงโลกภายนอก เพื่อให้เราเนี่ยได้ยินเสียงได้โฟกัสเสียงภายในได้ชัดเจนขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงคือกระบวนการที่คุณทำได้ทุกวันเริ่มจากวันนี้เลยครับ และนี่แหละครับคือ Meplus สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ